ที่คุณผู้ชมได้เห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมที่คมชัดมากๆของดาวเทียมที่ชื่อว่า ที ออส สอง นะครับเป็นดาวเทียมของคนไทยดวงล่าสุดที่ถูกส่งขึ้นไปทำงานบนชั้นบรรยากาศของโลกนะครับดาวเทียมตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการของ GISDA ครับเป็นหน่วยงานที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการถ่ายภาพทางอากาศและด้านนี้นะครับที่บูธของ GISDA ในงาน อว.แฟร์ นะครับนี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นนี่คือยานอวกาศลำใหญ่มากๆเลยโอ้โหนี่เป็นไงฮะเขายกยานอวกาศหรือว่าสร้างยานอวกาศมาไว้ที่นี่เลยเหรอจริงๆแล้วไม่ใช่ครับถ้าใครได้ดูภาพยนตร์เรื่อง URANUS สองสามสองสี่ นี่พี่หลามกับล้ำหน้าโชว์นะครับกับ Major Cineplex นะครับเราได้จัดรอบหนังดูหนังเรื่องนี้ด้วยใครที่ไปดูกับเราเนี่ยจะจำฉากและยานอวกาศตัวนี้ได้นี่คือ setup ชิ้นเดียวกันที่ใช้ถ่ายภาพยนตร์ URANUS สองสามสองสี่ ครับถ่ายหนังเสร็จเขาไม่รื้อทิ้งนะครับทาง GISDA ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับก็เอา setup ชุดนี้มาตั้งโชว์ในงานนี้ในงาน อว.แฟร์ นะครับแล้วก็ทราบข่าวมาว่านะฮะ setup ทั้งหมดนี้นะครับเดี๋ยวจะถูกย้ายไปตั้งโชว์ที่อำเภอศรีราชาน่าจะเป็นศูนย์จัดแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งของ GISDA นะครับอยู่ที่อำเภอศรีราชาใครอยากดูเนี่ยเดี๋ยวไปที่ศรีราชาไปดูได้นะครับแต่ในงานนี้เนี่ยโอ้โหดูผู้คนครับมาต่อคิวคุณผู้ชมดูสิครับโอ้โห ล้นหลามให้ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมายเพราะอะไรครับ ทุกคนจะได้เดินขึ้นไปนะเป็นทัวร์ยานอวกาศขึ้นไปแล้วก็ไปชมบรรยากาศยานอวกาศซึ่งเป็น setup เดียวกันบรรยากาศเดียวกันกับในภาพยนตร์เรื่อง URANUS สองสามสองสี่ เลยนะฮะแล้วก็ความเก๋คือมีกิมมิคให้ด้วยนะครับว่าใครที่จะขึ้นไปเนี่ยเขามีชุดอวกาศแบบเดียวกันในหนังนะครับให้ใส่แล้วให้เดินขึ้นไปด้วยเวลาถ่ายรูปเซลฟี่ออกมานะครับก็จะได้เก๋ๆนะครับเรียกว่าบรรยากาศแบบเดียวกันในหนังเลยเจ๋งมากๆเลยนะครับแต่ผมไม่ไปต่อคิวนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมถ่ายภาพประชาชนทั้งหลายที่เขาเข้าไปชมนะฮะให้คุณผู้ชมดูเป็นตัวอย่างนะครับเพราะว่าถ้าผมต่อคิวเนี่ยน่าจะกลับบ้านมืดครับ <laughs> ดูคิวยาวมากเลยนะครับแต่ ชื่นชอบจริงๆนะครับแล้วก็ใครอยากชม ยานอวกาศลำนี้นะครับไปดูต่อได้ที่ศรีราชาหลังจากนี้เพราะว่างาน อว.แฟร์ น่าจะหมดแล้วนะครับติดตามได้นะครับดูในข่าวสารของทางเว็บไซต์ของ GISDA ก็ได้นะครับไปติดตามดูอีกทีหนึ่ง
ล้ำหน้าโชว์